สวัสดีครับทุกคน อืม หกโมงสี่สิบเกือบเจ็ดโมงแล้วครับ วันนี้ที่ต้องตื่นสายเพราะว่า ดูอากาศข้างนอกครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้เลย ตกหนักทั้งคืน อืม บรรยากาศดีมากๆ สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ โดยบรรยากาศที่ ดีสุดๆ จนไม่อยากตื่น อืม ตัวผู้ ไหนพี่เต้อะ พี่เต้อยู่ไหน อ๋อ พี่เต้อยู่นี่เอง ตัวผู้ ไปดูความเสียหายเช้าวันนี้นะฮะ ก็น้ำขังอย่างที่เห็นเลย บรรยากาศหลังห้องนะฮะ ต้องมาเจอกับสิ่งนี้ ที่เรียกว่า ถั่วพู แค่ต้นเดียวมั้ง ถ้าผมหาต้น เดี๋ยวผมหาต้นมันก่อน ถั่วพูแค่ต้นเดียว อ่ะ นี่ฮะ สองต้น เออ ต้นเดียวต้นใหญ่เลย นี่ต้นใหญ่ นะครับ ต้นเขา ต้องไปเจอกับภาพที่มันพันต้นกล้วยอยู่ แต่นี่ฮะ ผลผลิตออก สวยงาม ผลผลิตดีมาก ดูครับ ดกมากเลย เนี่ย อืม เยอะนะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็พอเก็บแล้ว เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวของผมนะครับ ผมก็จะใช้โลกอินเทอร์เน็ตหรือแฟนของตัวเองเนี่ยคือที่แบบมันคือไม่ได้อยู่กับแฟนนะครับ ก็เราก็จะถ่ายรูปพวกนี้นะครับ ก็แชร์ไปยังโลกอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นพวก Facebook Instagram นะครับที่เป็นสื่อออนไลน์ และก็รวมไปถึงการทำคอนเทนต์นะครับให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ ก็ได้พูดคุย ได้ทักทายให้ทุกคนได้เข้ามาดูเพื่อเพิ่มกำลังใจดูและเป็นแรงบันดาลใจนะครับ อันนี้เป็นไอเดียเป็นเทคนิคของผมการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับ เพื่อตัวเองไม่เหงาแล้วก็มีเพื่อนคุยนะครับ เราทำในสิ่งที่ชอบนะครับ แล้วก็เผยแพร่ลงไปนะครับ มันก็คือตัวตนของเรานั่นเองนะครับ นี่ก็คือใครที่อยู่บ้านสวนนะครับ หรือพ่อแม่นะครับที่หลายคนอาจจะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอยู่สองคนก็ควรที่จะให้แกเล่นนะครับ หรือสอนในเรื่องของการเล่นอินเทอร์เน็ต อย่างมากก็ให้เป็นเล่น Facebook นะครับ เล่น YouTube อะไรพวกนี้เราก็ควรที่จะสอนให้ท่านได้เล่นนะครับ ผมเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆคนหรือปู่ย่านะที่แบบยังแข็งแรงยังที่คิดว่า ยังสามารถเล่นได้เนี่ยก็ควรที่จะสอนนะครับ ผมเชื่อหลายท่าน ที่ผมอยู่บ้านเนี่ยผมเห็นเนี่ยรู้สึกว่าเออถ้าท่านได้เล่นเนี่ยผมคิดว่าท่านเนี่ยน่าจะ ดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นนะครับ รู้สึกมีความสุขยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า บางท่านเนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ย ท่านก็คือจะอยู่คนเดียว อยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำก็จะอยู่เฉยๆ เพราะว่าจะทำงานก็ไม่มีแรงนะครับ จะเล่นก็เล่นไม่เป็นนะครับ ก็อยากจะให้สอนหรือว่าอย่างมากก็ให้ดู YouTube ก็ได้นะครับ เพื่อ ให้แกมีความบันเทิงนะครับ บางทีทีวีเนี่ยแกก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นไม่ไม่มีอะไรให้ดูนะฮะ YouTube Facebook อะไรพวกนี้นะครับ ควรที่จะสอน ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว จะเก็บถั่วพูไปทำกินนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นเมนูอะไรนั้นก็ติดตามชมกันซึ่งผม ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักนะฮะ แล้วก็ในหน้าปกก็คงจะเห็นแล้วแหละนะครับ พอดีผมมีปลาจ่อมอยู่ที่บ้าน เอาแบบ เนี่ยกรอบๆนะฮะ ได้ปลาจ่อม กับข้าวร้อนๆ จะลืมพริกป่นก็ได้ อร่อยมาก มา มันก็คือความสุขของผมกันนะฮะที่ได้ถ่ายรูป เดี๋ยวผมเก็บเสร็จต้องถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ย ก็ไปติดตามที่ Facebook นายนิวัฒน์แก้วดีด้วยนะฮะ Facebook ผมเอง อยู่สูงมากๆโอ้ย ดีนะตัวเองสูง โอ้ยตก อ่ะตอนนี้ผมเก็บได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรแหละนะครับกินประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งให้คุณแม่ด้วยนะครับเดี๋ยวทางบ้านก็จะได้มีผักกินด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาปลาจ่อมก่อนนะครับเพื่อจะมาทำเมนู อะไรอ่ะ <laughs> ทำไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับแค่นี้ก็ถือว่าโอเคละนะครับได้อยู่ ไหนเอามาโชว์ก่อนแล้วเอามาถ่ายรูปก่อน ถั่ว ก็เก็บได้ถุงใหญ่เลยนะครับ อันนี้หลานมาเก็บกับคุณแม่นะครับก็ อันนี้ก็คงจะได้เอาไปขายด้วยนะครับอยู่ที่ร้านกาแฟ ก็ถือว่าเป็นอีกผลผลิตหนึ่งนะครับที่น่าปลูกนะครับปลูกเอาไว้ตามริมรั้วนะครับหรือว่าตาม เราหาค้างพวกค้างไม้ไผ่อะไรเงี้ยนะครับมาใส่ให้มันเขาเลื้อยขึ้น นะครับอันนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ กับข้าวแล้วก็ คือเราไม่ต้องซื้อนะครับเรากินแบบปลอดภัยนะครับแล้วก็เหลือ มีเยอะเราก็ขายนะครับ มาดูของผมที่ผมแบ่งไว้ นี่นะครับอันนี้ผมก็จะเอาไว้กินเองด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาปลาจ่อมนะครับมากับ กินเมนูนี้นะครับน่าจะอร่อยมากนะครับ คุณแม่ก็เก็บผลผลิตนะครับรู้สึกว่ามี อะไรนะถั่ว มีถั่วพูมีบวบแล้วก็มี ไม้หน่อไม้นะครับ โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่ อยู่คนเดียวนะครับคงจะทราบว่าการที่จะทำกับข้าวแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีเขาเรียกว่าวัตถุดิบที่อยู่ในสวนอยู่ในบ้านอยู่แล้วเนี่ยคงจะคิดออกง่ายๆนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ มีถั่วพูนะฮะคิด ง่ายๆก็คือเมนูน้ำพริกนั่นเองนะครับก็หลายๆคนเนี่ยก็คืออาจจะใช้เวลาในการทำกับข้าวในการใช้ชีวิตอะไรพวกนี้นะครับก็ค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรเลยแหละนะครับผมคิดว่านะเพราะว่าอย่างเช่นตื่นมาเนี่ยบางทีรด ต้องรดน้ำนะครับให้อาหารปลาให้อาหารสัตว์นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะต้องคิดเมนูนะครับว่าเช้านี้กินอะไรนะครับพอคิดเสร็จปุ๊บต้องไปซื้อวัตถุดิบต้องไปอะไรต่างๆนะโอ้กว่าจะได้กินนะครับนี่คือมานี่คือเป็นที่มาว่าเราต้องหาพ่อบ้านหรือแม่บ้านนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยคือผมก็มีนะแต่คือไม่สามารถที่จะพามาช่วยทำงานตรงนี้ได้นะเพราะว่าหน้าที่การงานแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับก็เลย ทำโดยตนเองช่วยตัวเอง ต่อไปนะครับก็อยากกินอะไรก็หากินเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ เมนูง่ายๆเลยนะครับน้ำพริกป่นหรือว่า เอาปลาจ่อมนะครับมาแบบ ย่างย่างแล้วก็หอมๆกับข้าวร้อนๆเนี่ย น่าจะอร่อยนะครับ เมนูนี้ใครที่อยากกินนะครับ ก็ลองไปปลูกนะครับ ก็ไปปลูกกินเองนะครับ จะหาซื้อก็ได้นะครับ หาซื้อก็ได้ แต่ก็มันก็จะไม่ได้ความสดเนาะ เพราะว่ากว่าจะเขาเอามาขายได้ กว่าจะมาถึงมือเราก็ไม่รู้กี่วันนะครับ ถ้าเกิดแบบนี้สดๆเลยนะครับ กินแบบ อร่อยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วิถีไทบ้าน Channel คลิปนี้สวัสดีครับ